ช่อง Techini ให้ความรู้การเงินการลงทุนค่ะ โดยเตเอง ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ช่วงนี้ทั้ง Facebook Fanpage YouTube แล้วก็ TikTok มีคนดูยอดวิวเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีคนกดติดตาม ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามา ชอบความรู้การเงินการลงทุนและไม่อยากพลาดความรู้ดีๆ ก็ฝากกดติดตาม ฝากคอมเมนต์ กดหัวใจ กดติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ จะได้เจอกันเรื่อยๆ เพราะว่าเตก็จะแปลข้อมูลจากภาษาเยอรมันภาษาอังกฤษมาเป็นบทความเป็นคลิปนะคะ ที่ทำให้ทุกคนได้ความรู้จากต่างประเทศโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเก่งภาษา แค่มาเป็นเพื่อนกับเตเท่านั้นเอง ฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ เคยรู้สึกเหมือนกันไหมครับว่า เงินเท่าเดิมที่เราเคยมีเนี่ยทำไมมันซื้อของได้น้อยลงไปเรื่อยๆทุกปี เหมือนสมัยก่อนนู้นเลย พกเงินไปสัก100 ดอลลาร์ อาจจะพอสำหรับดินเนอร์ดีๆนะครับ ดูหนังแล้วก็ยังมีเหลือไปจิบอะไรต่อได้อีก แต่เดี๋ยวนี้แบบว่าแค่อาหารมื้อเดียวก็แทบจะเอาไม่อยู่แล้ว ปรากฏการณ์นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับเราคนเดียวนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ มาสำรวจสาเหตุเบื้องหลังกัน โดยอ้างอิงข้อมูลเจาะลึกจากบทความของ Cointelegraph ที่ชื่อว่า Why Your Money Buys Less Every Year หรือทำไมเงินของคุณถึงซื้อของได้น้อยลงทุกปี คำถามใหญ่ก็คือทำไมมูลค่าเงินมันถึงลดลงอย่างต่อเนื่องแบบนี้ล่ะครับ มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบระบบการเงินที่เราใช้อยู่กันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ โอเค เรามาลองแกะกล่องเรื่องนี้กันดูดีกว่า การจะเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยผมว่าต้องย้อนไปไกลเหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ ต้องย้อนกลับไปที่จุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ ในประวัติศาสตร์การเงินโลกเลยค่ะ คือปี 1944 ตอนนั้นมีข้อตกลงครั้งประวัติศาสตร์ที่เรียกว่า Bretton Woods Agreement เกิดขึ้น ใจความสำคัญเลยนะคะ ก็คือการกำหนดให้เงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยผูกติดกับทองคำในอัตราคงที่ คือ 35 ดอลลาร์แลกทองคำได้ 1 ออนซ์ พูดง่ายๆก็คือ ดอลลาร์ในยุคนั้นมีทองคำจริง ๆ หนุนหลังอยู่ทำให้มีความน่าเชื่อถือสูงมาก แล้วสกุลเงินอื่น ๆ ทั่วโลก ส่วนใหญ่ก็จะผูกค่าเงินตัวเองไว้กับดอลลาร์สหรัฐอีกทีค่ะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้วครับ คือตอนนั้นเนี่ยดอลลาร์ก็เหมือนมีค่าเท่ากับทองคำจริง ๆ ในทางปฏิบัติเลย แต่แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลยในปี 1971 ที่เรียกว่า Nixon Shock ใช่ไหมครับ อันนี้อยากให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามันคืออะไรแล้วมันช็อกโลกยังไงครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ปี 1971 ประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสันของสหรัฐเนี่ย ประกาศยกเลิกการผูกค่าเงินดอลลาร์กับทองคำแบบฟ้าผ่าเลยค่ะ
โห
ใช่ค่ะ เหตุผลเบื้องหลังจริง ๆ มันซับซ้อนนะคะ แต่หลักๆ เลยคือสหรัฐตอนนั้นมีภาระค่าใช้จ่ายสูงมากจากสงครามเวียดนาม แล้วประเทศอื่นๆ ก็เริ่มไม่มั่นใจค่ะ เริ่มแห่มาแลกทองคำคืนทำให้ทองคำสำรองของสหรัฐเนี่ยลดลงเร็วมาก การตัดสินใจครั้งนั้นก็เลยส่งผลสะเทือนไปทั่วโลกเลยค่ะ เพราะมันหมายความว่าดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นสกุลเงินหลักที่ใช้ค้าขาย เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเงิน fiat money อย่างเต็มตัวเลยค่ะ
คำว่าเงิน fiat นี่น่าสนใจครับ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ครับ แบบ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมครับ
หรือให้เป็นไปตามนั้น ในบริบทนี้ก็คือเงินที่มีค่าได้ไม่ใช่เพราะมีสินทรัพย์อย่างทองคำหรือแร่เงินหนุนหลังโดยตรงนะคะ แต่มีค่าเพราะคำสั่งหรือประกาศของรัฐบาลผู้ออกเงินนั้น และที่สำคัญมากๆเลยคือ ความเชื่อมั่น trust ที่ผู้คนมีต่อรัฐบาล แล้วก็เสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆ ว่าจะสามารถรักษามูลค่าของเงินไว้ได้ พอสหรัฐเปลี่ยนดอลลาร์กลายเป็นเงิน fiat แล้วเนี่ย สกุลเงินหลักอื่น ๆ ทั่วโลกก็ทยอยปรับเปลี่ยนตาม จนกลายเป็นระบบเงิน fiat ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี่แหละค่ะ
อ๋อครับ พอฟังแบบนี้แล้วก็เริ่มเห็นภาพเลยครับว่า การที่เงินไม่ได้ผูกกับทองคำอีกต่อไปเนี่ย มันเปิดช่องให้เกิดอะไรตามมา ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดก็คืออำนาจซื้อของเงินมันลดลงเรื่อยๆ อย่างที่เราคุยกันตอนแรกเลยสินะครับ
ใช่ค่ะ เป็นผลกระทบที่ตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ ตั้งแต่ยกเลิกมาตรฐานทองคำในปี 1971 เป็นต้นมานะคะ อำนาจซื้อของเงินดอลลาร์สหรัฐก็มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องเลย ข้อมูลจากแหล่งที่เราดูกันอยู่เนี่ยชี้ให้เห็นภาพชัดมากค่ะว่าเงิน 1 ดอลลาร์ในปี 1971 ถ้าเทียบอำนาจซื้อในปัจจุบันนะคะ จะเท่ากับเงินมากกว่า 7 ดอลลาร์
โอ้7เท่าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หรือพูดอีกอย่างก็คือของที่เราเคยซื้อได้ในราคา 1 ดอลลาร์เมื่อ 50 กว่าปีก่อน ตอนนี้เราต้องใช้เงินมากกว่า 7 เท่าเพื่อซื้อของชิ้นเดิมนะคะ
โอ้7เท่า นี่มันลดลงเยอะมากจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่ 10-20%แต่มันคือการหายไปของมูลค่ากว่า 85%เลยทีเดียว พอย้อนกลับไปที่ตัวอย่าง100ดอลลาร์ตอนแรกที่เคยทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง แต่ตอนนี้แค่ค่าอาหารก็แทบจะไม่พอแล้ว มันสะท้อนภาพนี้ได้ชัดเจนมากเลย หรือลองนึกถึงค่าเล่าเรียนมหาวิทยาลัย หรือราคาบ้านเมื่อสัก 30-40 ปีก่อนเทียบกับตอนนี้สิครับ โอ้โห มันต่างกันลิบลับเลย ผลกระทบมันอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคนจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ มันคือปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าภาวะเงินเฟ้อนะคะ ซึ่งก็คือการที่ระดับราคาสินค้าแล้วก็บริการโดยทั่วไป มันสูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปทำให้เงินจำนวนเท่าเดิม ซื้อของได้น้อยลงค่ะ
ทีนี้พอเข้าใจแล้วครับว่า การยกเลิกผูกค่าเงินกับทองคำมันเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ ที่ทำให้เงินกลายเป็น fiat แล้วมูลค่ามันก็ค่อยๆ ลดลงตามกลไกเงินเฟ้อ แต่ผมก็สงสัยต่อนะครับว่า นอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ย มันมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับที่มาเร่งให้เกิดเงินเฟ้อ หรือทำให้ข้าวของมันแพงขึ้นอย่างที่เราเห็นกัน โดยเฉพาะในช่วงหลังๆ ที่ดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นด้วยครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าการยกเลิกมาตรฐานทองคำเนี่ย มันเหมือนการเป็นการเปิดประตูนะคะ แต่ก็มีปัจจัยอื่น ๆ อีกหลายอย่างเลยที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้เงินเฟ้อมันรุนแรงขึ้นในแต่ละช่วงเวลา แหล่งข้อมูลที่เราศึกษาอยู่ก็ชี้ไปที่ปัจจัยสำคัญสำคัญเหล่านี้นะคะ อย่างแรกเลยค่ะ คือการพิมพ์เงินเพิ่มเข้าระบบ Money Printing หรือการสร้างเงินใหม่ ๆ ขึ้นมาโดยธนาคารกลาง พอมีเงินในระบบมากขึ้น แต่ปริมาณสินค้าและบริการมันไม่ได้เพิ่มตามหรือเพิ่มไม่ทัน เงินแต่ละหน่วยมันก็เลยมีค่าน้อยลง เหมือนเรามีเค้กชิ้นเท่าเดิม แต่ต้องแบ่งให้คนกินเยอะขึ้น ทุกคนก็ได้ชิ้นเล็กลงอะไรแบบนั้นนะคะ
ครับ เห็นภาพเลยครับ
ปัจจัยต่อมานะคะ คือวิกฤตราคาพลังงาน energy shocks พลังงานอย่างน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติเนี่ยเป็นต้นทุนพื้นฐานของแทบทุกอย่างเลย ตั้งแต่การผลิตไปจนถึงการขนส่ง พอราคาพลังงานพุ่งสูงขึ้นไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ มันก็จะส่งผ่านไปยังต้นทุนสินค้าอื่น ๆ แทบทั้งหมดเลยทำให้ราคาสินค้าโดยรวมแพงขึ้นตามไปด้วยค่ะ
อืม อันนี้ชัดเจนมากครับ
ค่ะ แล้วก็อีกปัจจัยที่สำคัญมากโดยเฉพาะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาคือปัญหาในห่วงโซ่อุปทาน supply chain disruption ค่ะ เหตุการณ์อย่างโรคระบาด สงคราม หรือปัญหาคอขวดในการขนส่งเนี่ย มันทำให้การผลิตและการส่งมอบสินค้าติดขัดของขาดตลาด พอของมีน้อยลง แต่คนยังอยากได้เท่าเดิม หรืออาจจะมากกว่าเดิม ราคามันก็ต้องดีดตัวสูงขึ้นเป็นธรรมดาค่ะ
จริงด้วยครับ ช่วงโควิดนี้เห็นชัดเลย
ใช่ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือการเพิ่มขึ้นของค่าจ้าง rising wages ค่ะ อันนี้เป็นเหมือนดาบสองคมนิดนึงนะคะ ด้านหนึ่งก็ดีที่คนมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่อีกด้านหนึ่งเมื่อผู้ประกอบการต้องจ่ายค่าจ้างแพงขึ้น เขาก็มักจะผลักภาระต้นทุนส่วนนี้ไปให้ผู้บริโภค ด้วยการขึ้นราคาสินค้าและบริการ ซึ่งมันก็วนกลับมาทำให้เกิดเงินเฟ้อได้อีกทางหนึ่งค่ะ
ฟังดูแล้วมีหลายปัจจัยที่ซับซ้อนแล้วก็เกี่ยวพันกันไปหมดเลยนะครับเนี่ย ทั้งนโยบายการเงิน พลังงาน การผลิต การขนส่ง ไปจนถึงค่าจ้างแรงงาน แต่มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือดูเหมือนว่าธนาคารกลางต่างๆ ทั่วโลก รวมถึงธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดด้วยเนี่ย กลับไม่ได้พยายามจะกดเงินเฟ้อให้เป็นศูนย์ หรือกำจัดมันให้หมดไปเลย แต่กลับตั้งเป้าหมายให้มีเงินเฟ้ออยู่ในระดับหนึ่ง อย่างเช่น2%ต่อปี แล้วบอกว่ามันเป็นระดับที่ดีต่อสุขภาพเศรษฐกิจ healthy ซะอย่างนั้น มันดูย้อนแย้งนิดๆนะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ
เป็นข้อสังเกตที่สำคัญมากค่ะ ใช่ค่ะ ธนาคารกลางหลักๆ ทั่วโลกส่วนใหญ่มักจะตั้งเป้าหมายอัตราเงินเฟ้อไว้ที่ประมาณ 2%ต่อปีจริง ๆ แนวคิดเบื้องหลังเรื่องนี้นะคะ ก็คือการมีเงินเฟ้อในระดับต่ำๆที่คาดการได้เนี่ย มันมีข้อดีในมุมมองของเศรษฐศาสตร์กระแสหลักอยู่หลายอย่างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ มันช่วยกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายและการลงทุน เพราะถ้าคนรู้ว่าเงินที่เก็บไว้เฉยๆ มูลค่ามันจะลดลงเรื่อยๆ ถึงแม้จะช้าๆ ก็ตามนะคะ เขาก็จะมีแรงจูงใจที่จะนำเงินนั้นออกมาใช้จ่ายซื้อสินค้าบริการ หรือนำไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งการใช้จ่ายและการลงทุนนี่แหละค่ะที่เป็นเครื่องยนต์สำคัญ ขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจเติบโต
อ๋อ กระตุ้นให้คนใช้เงินไม่อยากเก็บเงินไว้เฉย
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งคือ มันช่วยหลีกเลี่ยงภาวะเงินฝืด deflation หรือภาวะที่ราคาสินค้าลดลงต่อเนื่องค่ะ ซึ่งอาจฟังดูดีนะคะ แต่จริง ๆ แล้วอันตรายต่อเศรษฐกิจมาก เพราะถ้าคนคาดว่าของจะถูกลงเรื่อยๆ เขาก็จะชะลอการใช้จ่ายออกไปทำให้เศรษฐกิจหยุดชะงักได้ การมีเงินเฟ้อเล็กน้อยจึงเหมือนเป็นกันชนป้องกันภาวะเงินฝืดค่ะ
อืม ครับ เข้าใจแล้ว
และอีกประเด็นที่แหล่งข้อมูลชี้ไว้นะคะ คือมันช่วยลดภาระหนี้สินที่แท้จริงในระยะยาวด้วยค่ะ เพราะมูลค่าของหนี้ที่กู้ยืมมาในอดีต มันจะลดลงตามกาลเวลาเมื่อเทียบกับรายได้และราคาสินค้าที่สูงขึ้นจากเงินเฟ้อ
อ๋อ เข้าใจเหตุผลเบื้องหลังแล้วครับ แสดงว่าเงินเฟ้อในระดับ 2%นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเหมือนฟีเจอร์ที่ถูกออกแบบมาในระบบการเงิน fiat ปัจจุบัน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็จัดการหนี้สินสินะครับ
ลงของอำนาจซื้อที่สะสมไปเรื่อยๆ ปีแล้วปีเล่าเหมือนน้ำหยดลงหินนะคะ ผ่านไป 10 ปี 20 ปี 30 ปี มูลค่าเงินที่เก็บไว้มันก็จะหายไปอย่างมีนัยสำคัญเลย นี่คือผลกระทบระยะยาวที่ค่อยๆ กัดกร่อนความมั่งคั่งของคนที่ออมเงินในรูปของเงินสด หรือเงินฝากที่ให้ดอกเบี้ยต่ำกว่าเงินเฟ้อค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไงสำหรับคนทั่วไปล่ะครับ โดยเฉพาะคนที่พยายามเก็บออมเพื่ออนาคต ผลกระทบมันชัดเจนมาก แล้วมันพอจะมีทางเลือกอื่นนอกเหนือจากการถือเงิน fiat ที่มูลค่าลดลงเรื่อยๆไหมครับ
นี่คือคำถามสำคัญเลยค่ะ ผลกระทบโดยตรงต่อผู้ออมก็อย่างที่บอกไป คือเงินออมมันด้อยค่าลงเรื่อยๆ ถ้าเก็บไว้เฉยๆ หรืออยู่ในที่ที่ผลตอบแทนสู้เงินเฟ้อไม่ได้สำหรับทางเลือกนะคะ แหล่งข้อมูลที่เรากำลังพิจารณาอยู่ก็ชี้ไปที่สินทรัพย์ทางเลือกบางประเภท ที่หลายคนมองว่าอาจจะช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ หรือรักษามูลค่า store of value ได้ดีกว่าเงิน fiat ในระยะยาว นั่นก็คืออันแรกเลยทองคำค่ะ อันนี้คลาสสิกมาก
ครับ ทองคำนี่แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ทองคำถูกใช้เป็นสินทรัพย์รักษามูลค่ามานับพันปี เหตุผลหลักคือมันมีอยู่จำกัดในธรรมชาติ ขุดขึ้นมาใหม่ได้ยาก ไม่สามารถพิมพ์เพิ่มได้เหมือนเงินกระดาษทำให้มันยังคงรักษาอำนาจซื้อไว้ได้ค่อนข้างดี เมื่อเทียบกับเงิน fiat ในระยะยาวมากๆค่ะ
อื ม ครับ
ส่วนอันที่ 2 ที่ถูกพูดถึงเยอะในยุคนี้ก็คือ Bitcoin BTC ค่ะ
อ๋อ บิตคอย
ที่ถูกกำหนดไว้ด้วยโค้ดคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ต้นเลย ว่าจะมีจำนวนจำกัดสูงสุดแค่ 21 ล้านเหรียญเท่านั้น ไม่สามารถมีใครสร้างเพิ่มได้ตามใจชอบเหมือนที่ธนาคารกลางทำกับเงิน fiat ได้ทำให้บางคนเชื่อว่ามันอาจทำหน้าที่รักษามูลค่าได้คล้ายกับทองคำในอนาคตค่ะ
เข้าใจครับ
จุดร่วมสำคัญของทั้งทองคำและบิตคอยน์ที่ทำให้ถูกมองเป็นทางเลือกนะคะ ก็คือคุณสมบัติเรื่องอุปทานจำกัด limited supply หรือความหายากนี่แหละค่ะ ซึ่งมันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยกับเงิน fiat ที่สามารถถูกสร้างเพิ่มขึ้นมาได้เรื่อยๆ ตามนโยบายของรัฐบาลหรือธนาคารกลาง
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าการมีอุปทานจำกัดมันดีขนาดนั้นจริง ๆ แล้วทำไมเราถึงเลิกใช้ระบบที่ผูกกับทองคำตั้งแต่แรกล่ะครับ มันต้องมีเหตุผลหรือข้อดีของระบบเงิน fiat ที่มันยืดหยุ่นได้เหมือนกันสิครับ ไม่งั้นเราคงไม่ใช้กันมานานขนาดนี้จริงไหมครับ
ข้อโต้แย้งที่สำคัญว่า การที่ระบบการเงินมีอุปทานเงินที่ยืดหยุ่น flexible money supply หรือความสามารถในการเพิ่มปริมาณเงินเข้าระบบได้ตามสถานการณ์เนี่ย มันก็มีความจำเป็นและมีประโยชน์ในตัวของมันเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจค่ะ
อ๋อ ครับ
ลองนึกภาพตามไหมคะว่า ถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจรุนแรง แต่ธนาคารกลางไม่สามารถอัดฉีดสภาพคล่อง หรือพิมพ์เงินเพิ่มเพื่อช่วยเหลือภาคธุรกิจ หรือประชาชนได้เลย เพราะติดข้อจำกัดเรื่องปริมาณทองคำสำรอง มันอาจจะนำไปสู่การล่มสลายทางเศรษฐกิจแบบที่ควบคุมไม่ได้ หรือเกิดภาวะเงินฝืดรุนแรงอย่างที่เคยเกิดขึ้นในอดีตได้ค่ะ การที่สามารถเพิ่มปริมาณเงินได้เนี่ย มันช่วยให้รัฐบาลและธนาคารกลางมีเครื่องมือในการดำเนินนโยบายการเงิน เพื่อพยุงเศรษฐกิจ กระตุ้นการจ้างงานหรือบรรเทาภาระหนี้สินได้
อืม จริงด้วยครับ มันก็มีเหตุผลของมัน
ใช่ค่ะ ดังนั้นมันจึงเป็นการถกเถียงกันระหว่างสองแนวคิดหลักๆ เลยค่ะ แนวคิดแรกให้ความสำคัญกับการรักษามูลค่าในระยะยาวเป็นอันดับแรก โดยเชื่อมั่นในสินทรัพย์ที่มีจำกัดอย่างทองคำหรือบิตคอยน์กับอีกแนวคิดที่ให้ความสำคัญกับความยืดหยุ่นของระบบการเงิน เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการปัญหาเศรษฐกิจและหนี้สินในระยะสั้นถึงปานกลาง ซึ่งระบบเงิน fiat ในปัจจุบันเนี่ยตอบโจทย์ด้านความยืดหยุ่นนี้ได้ดีกว่า แต่ก็ต้องแลกมากับการด้อยค่าของเงินในระยะยาวอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยแหละค่ะ
เข้าใจแล้วครับ มันคือการชั่งน้ำหนักระหว่างเสถียรภาพของมูลค่าในระยะยาว กับความสามารถในการจัดการปัญหาเศรษฐกิจเฉพาะหน้าสินะครับ สรุปแล้ววันนี้เราได้เห็นภาพใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงระบบการเงินเลยนะครับ จากยุคที่เงินเคยมีทองคำหนุนหลัง มาสู่ยุคของเงิน fiat ที่มูลค่าขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่น และนโยบายของรัฐ ซึ่งผลกระทบหลักที่เราทุกคนสัมผัสได้ก็คืออำนาจซื้อของเงินที่ลดลงเรื่อยๆ หรือเงินเฟ้อ ที่ไม่ได้เกิดจากแค่การเลิกผูกกับทองคำเท่านั้น แต่ยังมีปัจจัยเร่งอื่น ๆ อย่างการพิมพ์เงิน ราคาพลังงาน ปัญหาห่วงโซ่อุปทาน แล้วก็ค่าจ้าง เข้ามาผสมโรงด้วย และที่น่าสนใจก็คือ เราได้เห็นว่าเงินเฟ้อระดับต่ำๆเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ธนาคารกลางพยายามกำจัด แต่กลับเป็นเป้าหมายนโยบายอย่างหนึ่งเสียด้วยซ้ำเพราะเชื่อว่าช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ แม้จะส่งผลให้เงินด้อยค่าลงในระยะยาวก็ตาม สุดท้ายก็มาถึงทางเลือกและข้อถกเถียง ว่าเราควรจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไง ระหว่างการมองหาสินทรัพย์ทางเลือกที่หายากอย่างทองคำหรือบิตคอยน์กับการยอมรับในความจำเป็นของระบบเงิน fiat ที่มีความยืดหยุ่น แต่ก็มาพร้อมกับภาวะเงินเฟ้อ
ใช่เลยค่ะ ถ้ามองในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น เรื่องนี้มันสะท้อนถึงธรรมชาติที่ซับซ้อนของระบบเศรษฐกิจและการเงินสมัยใหม่นะคะ ที่มักจะไม่มีคำตอบที่สมบูรณ์แบบเพียงหนึ่งเดียวเสมอไป การเลือกใช้ระบบเงิน fiat มันให้ความยืดหยุ่นในการจัดการเศรษฐกิจก็จริง แต่มันก็สร้างความท้าทายใหญ่หลวงให้กับผู้ออม และผู้ที่ต้องการวางแผนการเงินระยะยาว เพื่อรักษาอำนาจซื้อและความมั่งคั่งของตัวเองไว้นะคะ ในโลกที่เงินเฟ้อดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ของระบบไปแล้วนะคะ มันเป็นโจทย์ที่แต่ละคนต้องขบคิด แล้วก็หาทางออกที่เหมาะสมกับตัวเองค่ะ
มันไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ชั่วคราวนะครับ แต่มันเป็นเหมือนคุณสมบัติที่ ติดตั้งมาพร้อมกับระบบเงิน fiat ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ มันอาจจะทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงจังมากขึ้นนะครับว่า ในเมื่อกติกาเป็นแบบนี้แล้วกลยุทธ์ในการรักษามูลค่า หรือสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงในระยะยาวสำหรับตัวเราควรจะเป็นยังไง หรือมองไปไกลกว่านั้น อนาคตของเงินที่เราใช้กันอยู่ มันมีแนวโน้มจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปในทิศทางไหนได้อีกบ้าง เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจและก็ชวนให้ติดตามกันต่อไปจริง ๆ ครับ
แต่ถ้าใครสนใจหนังสือนะคะ เล่มใหม่ออกไปแล้วนะคะคือ Money Why to Wealth เลยพลังเงินที่ดีดึงดูดความมั่งคั่งไม่ค่อยเข้าใจไม่มีความรู้การเงินเนาะคุณสงสัยว่าเอ๊ะทำไมบางคนเหมือนทำงานสบายๆอะ แต่แบบเขาหาเงินได้เยอะมากกับบางคนที่ทำงานเหนื่อยมาก แต่แบบไม่มีเงินเก็บไม่รวยสักทีอะไรเงี้ยบางคนนั่งอยู่เฉยๆก็มีเงินเข้าเหมือนกับเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เตสอนไว้ในเล่มนี้ อยากจะมีความรู้เรื่องการเงิน อยากจะเข้าใจทั้ง mindset ทัศนคติมุมมอง ทั้งหมดที่เกี่ยวกับการเงิน มาจากไหนมูลค่าเงิน เกิดขึ้นได้ยังไง เศรษฐกิจโลกเข้าใจอธิบายเศรษฐกิจโลกแบบง่ายๆ ในระบบการเงินการบริหารจัดการเงินของคุณเอง แล้วก็รวมถึง mindset Why ก็คือมาจาก vibration ก็คือคุณจะสร้างอารมณ์กับเงินยังไงให้คุณไปสู่ความมั่งคั่งสำหรับเล่มนี้ อันเนี้ยสำคัญมากที่จะอยากให้ทุกคนเข้าใจเรื่อง ชนะใจตัวเอง แยกให้ออกความจำเป็นความอยาก แล้วก็ในเล่มนี้จะสอนด้วยวิธีเก็บเงินล้านแรก ทำยังไง และอาชีพเสริมที่คุณจะทำได้ที่ได้ทำมาแล้วเกี่ยวกับพวกออนไลน์เลยก็มีสอนในเล่มนี้ด้วย คุณก็เอาไปใช้หารายได้เพิ่มได้ เวลาคุณเข้าใจเรื่องการเงิน คุณจะรู้จังหวะในการลงทุนด้วย เพราะว่ามีพูดเรื่องเกี่ยวกับนโยบายการเงินทำไมแต่ละประเทศค่าเงินไม่เท่ากันทำไมเศรษฐกิจมีผลกับค่าเงินอะไรเงี้ยอธิบายให้คุณเข้าใจหมดเลย มูลค่าเงินมาจากไหน สกุลเงินหลักๆอะไรเงี้ยอธิบายเรื่องเงินทั้งหมดรวมถึง ที่ไหน บ้างที่มีเงินเยอะ แล้วทำไม ในตลาดหุ้นถึงมีเงินอะไรเงี้ยอธิบายให้หมดเลย มีทั้งหมดประมาณ 15 บทมีบทหลักๆ 13 แล้วก็มีคำถามที่ทุกคนสงสัยเตก็รวมไว้ให้อีก 2 บทนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะ เป็น pre-order นะคะ สั่งวันนี้จะได้วันที่ 28 เสาร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2026 จะส่ง EMS ให้ราคานี้ส่งฟรีนะคะรวมค่าส่งแล้วทำให้คุณจูนอารมณ์ถึงเป้าหมาย ไม่ใช่แค่วิ่งตามอารมณ์ คือจริงๆ ต่อให้คุณไม่เป็นนักลงทุน ถ้าคุณมีความรู้การเงิน คุณก็จะเข้าใจวิธีการรักษามูลค่าของเงิน แล้วคุณก็จะรู้จังหวะ เรื่องเงินเฟ้อเรื่องสถานการณ์เวลาเขาประกาศนโยบายการเงิน มันจะมีอะไรที่มีผลกับทุน คุณก็จะรู้เรื่องนี้ด้วย แล้วคุณก็เอาไปใช้ประโยชน์หลายเรื่องได้ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้นะคะ อันนี้ก็อธิบายไว้หมดเลย ซื้อของกับเตโอนเข้าบัญชีนี้เท่านั้นนะคะกลัวมิจฉาชีพไม่ให้หรอกไม่ได้รับโอนบัญชีอื่น แล้วก็ไม่รับโอนบัญชีส่วนตัวบัญชีบริษัทนิพพานไดเรคชั่นเท่านั้น ขอใบกำกับภาษีได้ค่ะ รวม VAT 7%แล้ว รวมค่าส่งแล้ว ราคานี้ไม่บวกเพิ่มแล้ว แต่ถ้าใครเป็นนักเรียนเก่าได้ราคาพิเศษ 390 บาท ทักทีมงานได้เลยนะคะ ติดต่อคอมเมนต์ CF ก็ได้ inbox ทักไปก็ได้ หรือว่าไปที่ LINE แอดก็ได้ไปแล้วนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ